สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านชลิตาการค้าจะมารีวิวสินค้าของทางร้านนะคะ มีทั้งแหด้าย แหเอ็น แหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน แหเย็บมือ อวนลากปลา และก็อวนล้อมปลานะคะ อันดับแรกเลยตัวนี้ก็จะมี Facebook ชลิตาอินเสรี แฟนเพจ ชลิตาแหเปปีกส่ง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะคะ ตามนี้เลย ลูกค้าสามารถแคปรูปไว้ได้เลย เผื่อใครสนใจนะคะ จะได้ติดต่อมาหาทางร้านได้ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากแหด้ายทอโรงงานตัวถูกก่อนค่ะ ตัวนี้มีเข้ามาแล้ว ตอนแรกของขาดไปนาน ตัวนี้ แหด้ายทอโรงงานตัวถูกนะคะ สามเซนเจ็ดศอก ได้เบอร์หก ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ไม่ใช่แหที่เย็บผนึกสี่เสานะคะ จะเป็นแห วนช่วงบัว นี่ค่ะ อันนี้สามเซนเจ็ดศอกได้เบอร์หก ทอโรงงานตัวถูก ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางราคานี้เลย ไม่มีบวกเพิ่ม แหตัวนี้นะคะ จะไม่ค่อยบานเท่าไหร่ ก็คุณภาพตามราคาพอใช้ได้ ลูกค้าก็ยังใช้กันอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่ว่าเกรดที่ดีกว่านี้หน่อยเราก็มีนะคะ อ่า ต่อไปต้น อันนี้ให้ดูเผาก่อน เผาก็เผาลึก ที่ร้านนะคะ ไม่ต้องห่วงจะเน้นเผาลึก ตัวนี้มีถูกสุดเลยก็คือสองเซนหกศอก แต่เราไม่ได้เอามาห้อย สองเซนหกศอกก็ราคาหกร้อยห้าสิบ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ต่อไปตัวนี้จะเป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด เอ สามเซนเจ็ดศอก ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางราคานี้เลย ก็ตัวนี้นะคะจะเย็บผนึกข้างสี่ข้างที่เขาเรียกกันว่าแหสี่เสา ตัวนี้แหคุณภาพบานดี ลูกค้านิยมใช้กันเยอะ นี่ค่ะ อันนี้จะให้ดูรอยผนึก เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นรอยผนึก ตัวนี้จะเย็บผนึกสี่เสานะคะ ขายดีค่ะแหตัวนี้ ลูกค้าใช้แล้วไม่ผิดหวัง เขาบอกว่าบานดีแบบแหเย็บมือเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนเหวี่ยงด้วยนะคะ ตัวนี้สามเซนเจ็ดศอก เผาลึก แหด้ายทอโรงงานเกรด เอ นะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นแหเย็บมือ แหเย็บมือเราจะมีสีขาวกับสีดำ แต่สีดำนี่ไม่ใช่แหย้อมนะคะ เขาเรียกแหด้ายดำ เดี๋ยวเรามาดูแหขาวก่อน แหเย็บมือด้ายเบอร์หก สี่เซนแปดศอก ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางราคานี้เลย นี่ค่ะ ชาวบ้านเย็บ เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตา ขนาดตาสี่เซน เย็บมือของทางร้านนะคะ จะมีตั้งแต่สามเซน สี่เซน ห้าเซน หกเซน แล้วก็เจ็ดเซน ความยาวก็ขึ้นอยู่กับขนาดแหแต่ละไซส์ อันนี้ต้องทักเข้ามาถามนะคะ เพราะว่าเราแจ้งได้ไม่หมดทุกตัว แหเรามีหลายตัวมาก ตัวทอโรงงานเกรด เอ ก็เริ่มต้นตั้งแต่เซนครึ่ง ถึงห้าเซน ส่วนแหด้ายทอโรงงานตัวถูกก็มีเริ่มต้นตั้งแต่สองเซนถึงสี่เซน ใครสนใจไซส์ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าที่เราไม่ได้ตรงกับที่เราลงคลิป ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ตัวนี้แหเย็บมือ ด้ายเบอร์หกด้ายดำ สี่เซนแปดศอก ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เก็บเงินปลายทาง แหชาวบ้านเย็บ เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ด้ายจะหนึบหนึบหน่อย จะไม่เหมือนด้ายธรรมดา เขาเรียกแหด้ายดำ อันนี้ทางร้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เรียกตามที่เขาส่งมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ถ้าคนเคยใช้จะรู้แหเย็บมือตัวนี้จะบานดีอยู่แล้ว หว่านดีๆบานได้สุดจอม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนหว่านด้วยนะคะ เพลาลึกค่ะ แหทางร้านจะเพลาลึก อ่า ต่อไปจะเป็นแหเอ็นเกลียว ตัวนี้สินค้าขายดีเลยขายดีมาก ทำกันไม่ทัน <laughs> ตัวนี้สามเซนค่ะ แปดศอก ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม จริงๆแหเอ็นเกลียวเรามีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน ถ้าเป็นแหที่เซนครึ่งถึงห้าเซนก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่แปดศอกถึงสิบสองศอก แต่ถ้าเกิดเป็นแหห่างตั้งแต่หกเซนขึ้นไปก็จะมีตั้งแต่เก้าศอกถึงสิบสองศอก แต่ละไซส์แต่ละราคาหลายราคามาก อันนี้อยากให้ทักเข้ามาถามเข้ามาคุยกันนะคะ เราไม่สามารถแจ้งราคาได้หมด ตัวนี้ค่ะ อันนี้สามเซน เอ็น เบอร์ยี่สิบห้า อ่ะ สามเซน เอ็น เบอร์ศูนย์จุดสองห้า สี่เมตรก็คือแปดศอก ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม มีสีเขียวแล้วก็สีเทาดำนะคะ สนใจสีไหนไซส์ไหนก็ทักเข้ามาได้ ตัวนี้ เอ็น เกลียวเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็น เอ็น ใหญ่ เอ็น เบอร์ห้าสิบ ขนาดตาแปดเซน สิบศอก ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ก็มี แปดเซน มีตั้งแต่สิบศอกถึงสิบสองศอก นี่ค่ะ สีเทาดำ บางคนก็เรียกว่าเกลียวดำ แต่สีก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ แปดเซน เอ็น เบอร์ห้าสิบ ถ้าเกิดว่า เอ็น เบอร์หกสิบ จะผลิตไซส์เดียวคือ สิบสอง เซน ใครที่ชื่นชอบเอ็นเกลียวนะคะ ทางร้านก็มี มีทั้งเอ็นเกลียวเอ็นปอนสนใจตัวไหนไซส์ไหนขนาดไหน มีเอ็นเกลียวมีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซนทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ร้านชลิตาการค้า ต่อไปตัวนี้จะเป็นเอ็นปอนค่ะ เอ็นปอนเราก็มีตั้งแต่เซนครึ่ง ถึงสิบเซนแต่วันนี้ยกตัวอย่างสี่เซนก่อนนะคะ ตัวนี้สี่เซนแปดศอกเอ็นเบอร์สามสิบราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ เก้าร้อยห้าสิบเรามีตั้งแต่แปดศอกถึงสิบสองศอกนะคะ เป็นแหสี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้าง แหต่อบัวทางร้านไม่มีนะคะสำหรับแหเอ็น นี่ค่ะ เพาลึกค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ เอ็นเกลียวน้องเอ้ยเอ็นปอนน้องใหม่เพิ่งมีเข้ามา เอ็นเบอร์สี่สิบ สี่เซนนะคะ ทางร้านจะให้ดูเส้นเอ็นก่อน อันนี้ เทียบขนาดสี่เซนเหมือนกัน แต่จะมีเอ็นเบอร์สามสิบกับเอ็นเบอร์สี่สิบ เห็นไหมคะ มันแตกต่างกันเยอะมาก เส้นเอ็นจะหนากว่ากันเยอะมาก แต่สำหรับเอ็นปอนเอ็นเบอร์สี่สิบเราก็จะมีตั้งแต่ตาสี่เซนห้าเซนหกเซนแล้วก็เจ็ดเซน ตัวนี้สี่เซนสิบศอกถ้าเป็นเอ็นเบอร์สี่สิบนะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เส้นจะใหญ่เส้นจะหนา แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าสี่เซนเอ็นเบอร์สามสิบ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเบอร์สามสิบก็จะเป็นเบอร์แบบนี้นะคะ เส้นจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่ง แต่อันเนี้ยไม่ผิดหวังน่าใช้มาก เอามาขายนี่ จริงๆเราเอามาขายนานแล้ว แต่ทางร้านไม่มีเวลามาลงคลิป เพิ่งจะมาลง ขายดีค่ะตัวเนี้ย ทั้งสี่เซนห้าเซนออกพอกันเลย ลูกค้าบอกว่า เส้นหนาดีถูกใจ สี่เซน เผาลึก สำหรับราคาที่เราแจ้งไปนะคะ ก็คือเก็บเงินปลายทางราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่ม แต่ถ้าโอนก่อนส่งจะมีส่วนลดผืนละห้าสิบบาท ทักเข้ามาคุยกันได้ ตัวนี้ปลายใหญ่ๆ ใครชอบ เอ็นปอนค่ะ สิบเซน เอ็นเบอร์หกสิบ เราจะมีความยาวสิบศอก สิบเอ็ดศอก สิบสองศอก วันนี้เอาตัวอย่างสิบศอกมาก่อน ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เส้นเอ็นใหญ่นะคะ ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะของเอ็นปอนไม่มีใหญ่กว่านี้แหละ หกเซน เอ็นเบอร์หกสิบ เห็นเส้นเอ็นไม่เอ่ย เนี่ยค่ะ ใครที่จะไปเหวี่ยงปลาบ่อปลาตัวใหญ่ๆนะคะ สิบเซนเอ็นปอนตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยล่ะ ขายดีอีกตัวหนึ่ง ลูกค้านิยมใช้กันเยอะ เอ็นเกลียวเอ็นปอนความเหนียวพอกันค่ะ ขึ้นอยู่กับคนใช้ชอบไซส์ไหน ชอบแบบไหนขึ้นอยู่กับคนใช้นะคะ มีหลายไซส์หลายขนาด แต่ถ้าเอ็นเบอร์หกสิบกับห้าสิบเราจะมีเป็นสีขาว เอ็นปอนเอ็นเบอร์หกสิบ เอ็นขาว สีขาวหรือสีฟ้าก็คือเอ็นปอนเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่สีขึ้นอยู่กับบริษัทเขาผลิตเบอร์เอ็นขึ้นมานะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นอวนลากปลาค่ะ อวนลากปลาชุดเพลาเก้าสิบของทางร้านนะคะนี่ เพลาก็จะลึก มีตั้งแต่สามเซน สี่ สามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซน ห้าเซน หกเซน วันนี้เราเอาตัวอย่างหกเซนมาให้ดู อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไปลากปลาบ่อ อย่างผืนนี้นะคะ หกเซน ความลึกสิบศอก ความยาวสิบแปดเมตร ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม อวนลากปลา เราวัดจากข้าวลุมบนแล้วนะคะ เนื้ออวนจริงๆ ยี่สิบหก เมตร แต่พอเราลุมบนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเหลือความยาวแค่ สิบแปด เมตร แกะหัวตัวเนี้ยค่ะ ดึงตึงได้ สิบแปด เมตร อวนลากปลา ส่วนอันนี้จะเป็นอวนล้อมปลา อวนล้อมปลาก็เหมือนหลายๆคลิปที่ทางร้านลงให้ดูก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำ ตัวนี้สี่เซนค่ะ อันนี้สี่เซนความลึกแปดศอก ความยาวสิบห้าเมตร ราคา หนึ่งพัน บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม แล้วเราก็มีขนาดสามเซนอีกนะคะ ถ้าสามเซนความลึกแปดศอก ความยาวก็จะได้แค่สิบสามเมตร เพราะว่าตาถี่ความยาวก็จะหดลงมา ตัวนั้นก็ราคา หนึ่งพัน บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับอวนล้อมนะคะ จะไม่มีเพลา ติดลูกให้เรียบร้อย อ่า สำหรับลูกค้าที่บางคนที่เข้าใจแล้วก็ ฟังอีกนิดนึงก็ได้ เพราะว่ามีหลายๆท่านที่ไม่เข้าใจนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อวนล้อมนะคะ เราจะติดลูกให้เรียบร้อย แต่จะไม่มีเพลา เนี่ยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท มีทั้งแหด้าย แหเอ็น อวนลากปลา อวนล้อมปลา ลูกค้าท่านใดก็สนใจเข้ามาได้นะคะ ติดต่อสอบถามโทรได้ ถ้าเกิดบางทีโทรมาไม่รับแม่ค้าติดธุระ สักพักก็โทรใหม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราว่างเราโทรทันเราก็จะโทรกลับ ร้านชลิตาการค้า จังหวัดชัยนาท มีแหหลากหลายชนิดเลยค่ะ ในกระสอบนี่ก็แหทั้งนั้นเลย ช่วงนี้แม่ค้ายุ่งๆเลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป อันนี้แถบนี้จะเป็นแหเอ็นปอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหเย็บมือชาวบ้านเย็บ อันนี้ชั้นข้างหลังนี่จะเป็นชั้นแหเอ็นเกลียวนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท แคปเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ Facebook แฟนเพจ Facebook เพื่อนเต็มเข้าไปกดติดตามได้ แฟนเพจนะคะ เข้าไปกดดูได้หน้าเพจเราจะลงรายการสินค้าของเราไว้เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ